ใส่เลย พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมาพบกันยามเช้าครับพี่น้องก่อนไปเฮ็ดงานครับ เห็นแต่คนเขาเฮ็ดคลิปครับพี่น้องมาพบกันกับช่อง บ่าวบุรีรัมย์สาวญ้อนครพนมเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมมื้อนี้บอกก่อนเลยครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อครับพี่น้องเด้อกดกระดิ่งครับอย่าพลาดมื้อนี้ก่อน สิไปกินนำกันมาครับแซ่บๆนำกันครับพี่น้องนี่ครับ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดในคลิปเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในคลิปกัน เฮาเลยมาลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ทอดหมูกรอบกินกับตำถั่วว่าสิกรอบส่ำใดพี่น้อง เนี่ย ว่าสิกรอบส่ำใด ใส่เลย แซ่บพี่น้อง ได้ผักขา ผักขาอยู่ใต้ มื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง ผักกาดหิน อร่อยมาก ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พลาดอย่างเดียวมื้อนี้บ่มี ข้าวเหนียว พี่น้อง เสียงน้องฟิตเนสมันใส่เสื้อผ้าพี่น้อง แซ่บ แซ่บนี่พี่น้อง ซดต้มจืด ทดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องกรอบดีอยู่
แห้งเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ให้มาทอดไหมอีกแห้งกรอบสามชั้น ปีนั้นมันทอด 3 โลกินเกือบเบิดเนาะกับผัวก็ตำบักหุ่ง แช่ตู้เย็นใส่ถุงยางคิดว่ามันสิบ่กรอบอีกเด้เอามาทอดใหม่นี่กรอบคักกว่าเก่า สูตรตำตีนไก่กินเป็นตากินยาก สวยแล้ว ไปแล้ว ไปเซเว่นแล้ว
สุดยอดพี่น้องแซ่บ หมูกรอบ
อะไร ไปใส่กางเกงแม่ไม่ได้ไปไหน
แซ่บ นี่ มาครับพี่น้อง โอ้อิ่มข้าวหมดหนึ่งจานเนาะครับพี่น้องกินได้บ่หลายเนาะยามเช้าเนาะพี่น้องเลยเฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องแล้วก็น้องฟิตเนสเพิ่น เจ็บขาเพิ่นยากพร้อมเพิ่นงอแงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ดบ่ค่อยสะดวกปานใดก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้องเนาะเลยได้นำเมนูอันนี้ล่ะมาให้พี่น้องเบิ่งครับผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดกินได้ครับพี่น้องคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ฝากไว้แค่นี้ครับ ตำถั่ว ทอดหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะยามเช้าๆน้องฟิตเนสเพิ่นก็ยากแน่มื้อนี้เล็บเพิ่นแตกครับมีของตกใส่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเลยงอแงครับ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์เอาไว้ส่ำนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง บ่าวบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะมาแล้วเห็นบ่ได้เห็นแล้วมาหวัดดีกับป๋าแล้วอ้าวหวัดดีครับไปแล้วครับ มา บ๊ายบายส่งจูบด้วยส่งจูบให้ FC ด้วยจูบ บ๊ายบายฟิตเนสบ๊ายบายแล้วไปแล้ว